มาจ้ะพี่น้อง เช้านี้วันที่เท่าใด Heute Nummer 2 อ่ะ มื้อนี้วันที่ 2 คืนวันที่ 2 วันนี้วันที่ 2 กุมภาพันธ์ เป็นไดแน่พี่น้อง เป็นไดแน่ รวยบ่ค่ะ รวยหวยบ่ <laughs> วิไลก็โดนกินไปค่ะ โดนกินไป 1,000 <laughs> ไปซื้อ 447 มันออก 411 ว่าติ <laughs> ชีวิต พอได้ลุ้น พ่อใหญ่ พาพ่อใหญ่ไปเดินตลาด ตลาดสดบางลำพู ย่างไปนี่แหละค่ะ เลยโรงแรมธานีขอนแก่นนี่แหละ มานี่เห็นหอย หอย หอย หัวหินเป็นถิ่นมีหอย ฝรั่งนั่งคอย <laughs> พ่อใหญ่ยิ้ม <laughs> อันนี้บ่แม่นหัวหินเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ขอนแก่น หอยนางรมชุดละ 100 เห็นก็เลยอดบ่ได้ เลยอยากกินค่ะ พ่อใหญ่ถามว่า เธอบ่ อิหยังเกาะ เธอบ่เอาไปนอนคุกติ ว่าเอา ผู้ใดเขาพาคุกว่าซั่น ผู้ใดเขาพาเฮ็ดว่าซั่น เห็นแล้วก็อยาก ไปได้กับพ่อใหญ่อยู่นี่ อยู่นี่คืนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อยู่นี่คืนวันที่ 3 นี่กะ เช้าวันที่ 3 ก็สิกลับบ้านแล้ว อยู่ขอนแก่นอีกคืน คืนของวันที่ 2 คืนนี้เนาะค่ะเนาะ กะมื้ออื่นตอนเช้าก็พากันกลับบ้าน กลับไปบ้านวิไลนะคะ เพราะว่ามื้อนี้เขานัดกับเพื่อนเขา นัดเจอกับเพื่อนเพิ่น ก็สิบ่พ้นไปต้นตาลนะคะ คิดว่าเนาะ นั่งกินนั่นก็บ่พ้นไปต้นตาลล่ะ อเมริกันแชร์ มาพี่น้องค่ะ ก็ได้ใจอยู่เด้ล่ะ ก็โอเคอยู่ น้ำจิ้มมันสิบ่เท่าใดก็มันสู้เฮาเฮ็ดเองบ่ได้เนาะ น้ำจิ้ม แต่ว่าก็แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย เขาหั่นกระเทียมมาสองหัว น้ำจิ้มโป๊ะหนึ่ง น้ำพริกเผาหน่อยหนึ่ง ก็หอมเจียว อันนี้สามโป๊ะ วิไลล้างๆ แล้วก็โปะใส่กัน บัดนี้วิไลบ่สะใจ วิไลไปซื้อกระเทียม 10 บาท ก็ซื้อบักพริก 10 บาท พ่อใหญ่เห็นบักพริก 10 บาท พ่อใหญ่ตกใจ <laughs> พ่อใหญ่ว่ามันคือหลายแท้ ว่าซั่น 10 บาท เอ้า อันนั้น เธอคิดว่า 10 บาทมันสิเท่าใด ลาวคิดว่าสิประมาณจัก 9 เม็ด 10 เม็ดส่ำนี้ไหมคะพี่น้องคะ <laughs> เออ คือหลายแท้ว่าซั่นว่า ไทยแลนด์ของบ้านฉันน่ะบ่แพงดอกบ่คือของบ้านเจ้า เว้าไปน้ำลายก็ไหลไปพี่น้องคะ แซ่บ ว่าไงปันผัดบ่ได้เอากล้องไป ที่แรกเราว่าเราอยากย่างไปทางซ้ายของทางขวาทางด้านขวาเนาะทุกมื้อนะเมื่อวานนี้นะย่างไปทางด้านซ้ายคือไป เซ็นทรัล ไปเซ็นทรัลแล้วก็ย่างไป มื้อนี้เราอยากย่างไปนี่ก็เลยว่าไปเบิ่งตลาดบ่ไปเบิ่งตลาดสดบ่เราว่าไปไป ไปไปเราบ่ได้เอากล้องไปพี่น้อง เราว่ามื้ออื่นก่อนกลับเฮามาย่างอีกได้บ่ได้บ่เป็นหยังว่าซั่น มีน้องคนหนึ่งเนาะค่ะน้องในสาย YouTube นี่แหละ เพิ่นว่า เพิ่นถูกคอมเมนต์ว่า ถ้าแฟนไม่ชอบให้กินกระเทียม ก็อย่าไปกินสิ ถ้าแฟนไม่ชอบสิ่งไหน ก็อย่าไปกินสิ่งที่เขาไม่ชอบ มันบังคับกันบ่ได้ดอกค่ะพี่น้องค่ะ จะมาบังคับกันว่าอู้ฉันเกลียดสิ่งนั้นสิ่งนี้เธอบ่ฉันบ่ให้เธอกิน ก็คือฝรั่งบอกว่า เขากินปลาแดกเหม็นนะคะ เขากินอันเนยเขาอันกินอันอีหยังเขาก็ชีสเขาก็เหม็นคือกันล่ะ ก็เหม็นในรูปแบบเขาแหละ ของไผของมันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าถ้าแฟนไม่ชอบก็อย่ากินว่าซั่นว่า เทศถึงขนาดนั้นก็ สำหรับพ่อใหญ่บ่มีปัญหาค่ะพี่น้องค่ะ กินโลด มันเป็นของกิน มันจะมาบังคับกันไม่ได้พ่อใหญ่แล้วบ่หวงพ่อใหญ่แล้วบ่ห้าม นี่กินจังสิ เจ้าสิกินมื้อละโลก็เรื่องของเจ้า บ่ได้ว่า สุดยอด ถ้ากินแนวหมู่นี้ บ่ใส่ บ่กินกับกระเทียมมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะมันต้องกินกับกระเทียม กับพริก ผักบ่หลายยอมๆผักน้อยนึง พอเดินออกตลาดมาเราจังมาเหลียวเห็นแล้วจังคือซื้อย่างออก ที่รัก
Ja.
Wie viel Cola? Kann du bringen Cola für mich, bitte, mein Schatz? Scharf, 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 scharf.
Was? Tja, das ist aber selber schuld. Ist nicht so viel scharf sein.
Cola zu öffnen vorher. Ja, ja. Danke dir.
Was?
Du möchtest? Nein!
Was? Was nein?
แซ่บๆพี่น้อง
Weiß nicht, was man machen kann. Knoblauch.
ทำอะไรคะที่รักคะ
Wir haben doch gerade gegessen, ja.
ฮะ
We eat already. Now we eat again. Knoblauch am Boden.
กระเทียมกระโดด กระเทียมกระโดดพี่น้องคะ ปกติถ้าไปเที่ยว คือไรจะหนึ่งพกจานใบหนึ่งพกช้อนคู่หนึ่งช้อนส้อมคู่หนึ่งแล้วก็มีดอันหนึ่งแล้วจะพกใส่กระเป๋าตลอดเลยค่ะถ้าไปเที่ยวเราจะคือว่าถ้าจะเอาไปซื้อหยังเราก็มาใส่จานเนาะจานใบหนึ่ง
32, 32 Grad.
แล้วก็ช้อนส้อมคู่หนึ่งเราไม่ต้องไปซื้อพลาสติกแล้วก็
25,
มีดเอาไว้จะหั่นนั่นหั่นนี่
21, 22, 25, 30. Ja,
แม่จะเห็นทุกสีประจำแต่ว่าตอนนี้มาหาพ่อใหญ่บ่ทันได้เตรียมบ่ได้กระเป๋ายังมาเอาเสื้อผ้ามาสองชุด <laughs> สองชุดยามไปบ้านยังสิเตรียมตะกี้เอาถาดหน่อยพี่น้องคะตะกี้เอาถาดหน่อยไปซื้อตำบักหุ่งใส่แล้วก็นั่งกินมันเป็นไรหัวแล้วแซ่บพี่น้องคะโดนๆกินไม่กินบ่อยโดนๆกินค่ะนานๆกิน พ่อใหญ่ถามว่า วิไล เฮากินก๋วยเตี๋ยวมาองหนึ่งหั่นเด้ ว่าซั่นว่า เธอคือกินอีก <laughs> เฮาเนาะพี่น้องคะ บ่คือฝรั่งเนาะ ฝรั่งเขาเจ้ากินแล้วแล้วมื้อ เจ้าก็บ่กินซ้ำซากเนาะ อย่างเรา มันไม่เป็นไร กินซ้ำซากก็ไม่เป็นไร สไตล์เราเนาะพี่น้องเนาะ สไตล์ของเรา โอ้ย เผ็ดอยู่ค่ะ เผ็ดแต่ว่าแซ่บ จัดเตรียม จัดเตรียม เผ็ดแต่ว่าอร่อย เผ็ดทั้งกระเทียม เผ็ดทั้งพริก พริกเป็นพริกขี้หนูสวน มันผสมใส่กันบ่ได้ก็กินลงไป <laughs> กินตามลงไปให้มันแซ่บ หมดละ อีกหัว อีกหัว กัดแฮงหลายฟันเหยินเลยสิหลุด <laughs> พี่น้องจ๋า ให้วิไลเว้าซะตัวเนาะ 2-3 ปีที่แล้วเว้าซื่อๆ วิไลมันมีความรู้สึกว่าแข้วเจ้าของเหยินเด้ มันก็เหยินตามแนวแล้วเนาะพี่น้องคะ บัดนี้วิไลยังเว้ากับพ่อใหญ่เบิ่ง ไปเบิ่งรูปเก่าๆ ที่เจ้าเห็นข่อย หรือก่อนเจ้าเห็นข่อย แข้วข่อยบ่เหยินเด้ วิไลก็ว่า แล้วว่ามันบ่ได้เหยิน มันบ่ได้น่าเกลียด ว่าซั่นว่า อันนั้น โอ้ย เจ้าอีหยังข่อยก็งามหมดล่ะ ข่อยนั่งขี้เจ้าก็ว่างาม ว่าซั่นดอก <laughs> หัวเราะ หัวเราะว่าวิไลนั่งเว้าอยู่ผู้เดียว อีหยังกัน เจ้าก็ว่าข่อยงามหมดล่ะ ข่อยนั่งขี้เจ้าก็ว่างาม ว่าซั่นดอก แต่โตข่อยว่าแข้วข่อยมันเหยินออก ว่าซั่น มันบ่คือเก่า เพิ่นว่ามันก็คือเก่านั่นละ ว่าซั่นว่า บ่ได้ขี้ฮ้าย ว่าซั่นว่า ลาวว่า พี่น้องคะ เหลือสองโต มันเฒ่ามาเนาะ มันก็เป็นไปตามกาลเวลาน่ะ ฟัน เป็นไปตามแนวดิพี่น้องคะ แม่วิไลก็เหยินอยู่ ว่าเจ้าเว้าดูเด้อ พ่อใหญ่มากว่าซั่นดอก ขอเอาแข้วเหยินข่อยสักเจ้าเด้ว่าซั่น <laughs> มีบ่มีก็ใส่แข้วเหยินๆ นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เอา แซ่บๆ แซ่บนำกัน สองตัวสุดท้าย เอาใส่นี่ดอกสัน แซ่บ แซ่บอยู่พี่น้องค่ะโดนๆกิน บ่ได้กินประจำ เอ้า สิกิ่งตกซ้อนไปใส่ละบัดนี้ ซ้อนทางน้อยอยู่ แซ่บพี่น้องคะ มา คุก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  <laughs> มา แซ่บแซ่บ
So crazy.
บักพริก กระเทียม หอมเจียว โอเค
Fertig.
Ja, fertig. <laughs> พ่อใหญ่ถามเมื่อเราตีเบิ่ง
Das ist sehr gut gehen.
เอาค่ะพี่น้องค่ะกระดาษติดปากบ่ แซ่บหอยนางรมนำกันเมื่อเราตะเกียบกระดาษแล้ว ของแซ่บของแซ่บของแซ่บ แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลง เดี๋ยวมื้อแลงวิไลสิพาไป บ่ฮู้ว่าเพิ่นสินัดกันอยู่ไสอยู่ต้นตาลหรือว่าอยู่ไสวิไลยังบ่ทันฮู้แต่ว่า ยังบ่ทันฮู้เนาะค่ะว่าสินัดกันพ้อกันเจอหม่องใดวิไลคิดว่าบ่ผิดพลาดจากต้นตาลดอกค่ะ วิไลคิดว่าเนาะ พ้อครั้งแล้วก็จะเอ้าลืม มัน
Du bist auch schon.
แซ่บแล้วพี่น้องคะ ขอไปแปรงฟันก่อน ขอไปแปรงฟันบ้วนปากก่อน เดี๋ยวสิหอมพ่อใหญ่สิได้กินขนมเราเนาะสิได้กินกระเทียม
Knoblauch.
พ่อใหญ่บ่ว่าดอกค่ะ มันกินกระเทียมหอมก็บ่ว่า เดี๋ยววิไลก็ขอตัวก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนนะคะ วิไลก็มานั่งกินอ่างหอยนางรมอ่างพี่น้องปองปายเนาะค่ะ เจอกันใหม่พ้อกันใหม่มื้อแลงนะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ